ก็โหแบบ <laughs> ใช้จนแตกเป็นเสียงๆแล้วค่ะ เขียงของเรา เขียงน้อยๆของเรา หั่นหมูซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ ผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชียังไม่ได้หั่นผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชียังไม่ได้หั่นดูนี่ใบแมงลักชอบใส่เยอะๆ มันหอม ใบแมงลักนี่เป็นสมุนไพรขับลมนะคะของเรา หั่นหมูซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ ตอนมันแล้วจ้า เนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ ตอนมันแล้วจ้า ตอนมันแล้วจ้า ของเรา หั่นหมูซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ ค่ะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ หอมๆ ชอบเวลาแกงอ่อมชอบใส่ข้าวคั่วหลายๆ มันหอมๆ ใส่อันนี้ก็มักหลายๆ ผักอีตูผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชียังไม่ได้หั่นตอนมันแล้วจ้า แล้วผักชี ใบแมงลัก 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 เอ้ยตำเครื่องแกงหั่นข่าตะไคร้โขลกนี่ใบแมงลักชอบใส่เยอะๆ มันหอม ใบแมงลักนี่เป็นสมุนไพรขับลมนะคะเนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ แล้วผักชีใบแมงลัก ใบแมงลัก ใบแมงลัก เอ้ยตำเครื่องแกงหั่นข่าตะไคร้โขลกเลยนะเนี่ยน่ารักที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนนะจ๊ะทุกคน รอชิมเด้อ แล้วผักชีใบแมงลัก ใบแมงลัก ใบแมงลัก เอ้ยตำเครื่องแกงหั่นข่าตะไคร้โขลกของเรา หั่นหมูซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ ใส่พริก ข่าตะไคร้ใส่พริกใส่กระเทียมหอมแดงโขลกเป็นเครื่องแกง แกงอ่อมหมูใส่ข้าวคั่ว เก่งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคนหิวข้าวแล้วอ่ะ โอ้ยลูกสาวหั่นหมูจนเสร็จเลยอ่ะ เก่งมากๆเนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ ผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชี ผักชียังไม่ได้หั่นเนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ แล้วก็โหแบบ <laughs> ใช้จนแตกเป็นเสียงๆแล้วค่ะ เขียงของเรา เขียงน้อยๆ เก่งมากเลยอะ เดี๋ยวจะไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคน หิวข้าวแล้วอะ โอ้ย ลูกสาวหั่นหมูจนเสร็จเลยอะ เก่งมากๆ วันนี้ลูกสาวมาช่วยหั่นเนื้อหมูค่ะ นางเห็นแม่ทำโน่นทำนี่เหนื่อย นางก็จับมีดจับเขียงมาหั่น ดูเขียงของเรา วันนี้ลูกสาวมาช่วยหั่นเนื้อหมูค่ะ นางเห็นแม่ทำโน่นทำนี่เหนื่อย นางก็จับมีดจับเขียงมาหั่น ดูเขียงของเราเนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ ใส่พริก ข่าตะไคร้ ใส่พริก ใส่กระเทียมหอมแดง โขลกเป็นเครื่องแกง แกงอ่อมหมูใส่ข้าวคั่ว ตอนมันแล้วจ้า เลยนะเนี่ย น่ารักที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนนะจ๊ะทุกคน รอชิมเด้อค่ะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ หอมๆ ชอบเวลาแกงอ่อมชอบใส่ข้าวคั่วหลายๆ มันหอมๆ ใส่อันนี้ก็มักหลายๆ ผักอีตู่ก็โหแบบ <laughs> ใช้จนแตกเป็นเสียงๆแล้วค่ะ เขียงของเรา เขียงน้อยๆ ค่ะ ผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชี ผักชียังไม่ได้หั่นเลยนะเนี่ย น่ารักที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนนะจ๊ะทุกคน รอชิมเด้อ ผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชี ผักชียังไม่ได้หั่นเลยเนี่ย ผัก ดูผัก ผักเต็มกะละมังเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีผักกาด วันนี้ลูกสาวมาช่วยหั่นเนื้อหมูค่ะ นางเห็นแม่ทำโน่นทำนี่เหนื่อย นางก็จับมีดจับเขียงมาหั่น ดูเขียงของเรานี่ ใบแมงลักชอบใส่เยอะๆ มันหอม ใบแมงลักนี่เป็นสมุนไพรขับลมนะคะ เนี่ยผัก ดูผัก ผักเต็มกะละมังเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีผักกาดก็โหแบบ <laughs> ใช้จนแตกเป็นเสียงๆแล้วค่ะ เขียงของเรา เขียงน้อยๆ ที่อยากจะกินผัก อยากกินผักเยอะๆค่ะวันนี้ อีหล่าคำแพงคือเก่งแท้เนาะ ลูกสาวช่วยหั่นผักเสร็จแล้ว หั่นหมูเสร็จแล้วก็จะใส่เนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ ตอนมันแล้วจ้า เนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ ตอนมันแล้วจ้า โอ้นี่ใบแมงลักชอบใส่เยอะๆ มันหอม ใบแมงลักนี่เป็นสมุนไพรขับลมนะคะ ก็โหแบบ <laughs> ใช้จนแตกเป็นเสียงๆแล้วค่ะ เขียงของเรา เขียงน้อยๆค่ะ ผักกวางตุ้ง ต้นหอม มีผักชี มีใบแมงลัก ผักชี ผักชียังไม่ได้หั่น ที่อยากจะกินผัก อยากกินผักเยอะๆค่ะวันนี้ อีหล่าคำแพงคือเก่งแท้เนาะ ลูกสาวช่วยหั่นผักเสร็จแล้ว หั่นหมูเสร็จแล้วก็จะใส่ เก่งมากเลยอะ เดี๋ยวจะไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคน หิวข้าวแล้วอะ โอ้ย ลูกสาวหั่นหมูจนเสร็จเลยอะ เก่งมากๆเลยเนี่ยผัก ดูผัก ผักเต็มกะละมังเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีผักกาด ผักชี ผักชี ใบแมงลัก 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 เดี๋ยวตำเครื่องแกง หั่นข่าตะไคร้โขลกก็โหแบบ <laughs> ใช้จนแตกเป็นเสียงๆแล้วค่ะ เขียงของเรา เขียงน้อยๆเลยนะเนี่ย น่ารักที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนนะจ๊ะทุกคน รอชิมเด้อของเรา หั่นหมู ซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้ เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ ใส่พริก ข่าตะไคร้ ใส่พริก ใส่กระเทียมหอมแดง โขลกเป็นเครื่องแกง แกงอ่อมหมูใส่ข้าวคั่ว ตอนมันแล้วจ้า โอ้นี่ใบแมงลักชอบใส่เยอะๆ มันหอม ใบแมงลักนี่เป็นสมุนไพรขับลมนะคะ เนี่ยผัก ดูผัก ผักเต็มกะละมังเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีผักกาด ผักชี ผักชี ใบแมงลัก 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 เดี๋ยวตำเครื่องแกง หั่นข่าตะไคร้โขลก ผักชี ผักชี ใบแมงลัก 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 เดี๋ยวตำเครื่องแกง หั่นข่าตะไคร้โขลกเนี่ย <laughs> เวลากินใบแมงลักเยอะๆ ลม ขับลมดีมากเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะ ตอนมันแล้วจ้า ค่ะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ หอมๆ ชอบเวลาแกงอ่อมชอบใส่ข้าวคั่วหลายๆ มันหอมๆ ใส่อันนี้ก็มักหลายๆ ผักอีตู่ ที่อยากจะกินผัก อยากกินผักเยอะๆ ค่ะวันนี้ อีหล่าคำแพงคือเก่งแท้เนาะ ลูกสาวช่วยหั่นผักเสร็จแล้ว หั่นหมูเสร็จแล้วก็จะใส่ของเรา หั่นหมู ซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้ เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ ตอนมันแล้วจ้า ของเรา หั่นหมู ซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้ เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผักหลายๆ เลยนะเนี่ย น่ารักที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนนะจ๊ะทุกคน รอชิมเด้อ และผักชี ผักชี ใบแมงลัก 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 เดี๋ยวตำเครื่องแกง หั่นข่าตะไคร้โขลกของเรา หั่นหมู ซื้อหมูติดมันมา จะทำแกงอ่อมค่ะวันนี้ เมนูแกงอ่อม อ่อมใส่ผัก